คาถาพลิกชีวิตร้อยแปดจบหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทสวดให้พระราหูคลายปลดปล่อยจากร้ายกกลเป็นดีบารมีบังเกิดชีวิตพุ่งทยานร่ำรวยแคล้วคลาดให้ชีวิตสว่างสวยดังพระอาทิตย์ ปาฏิหาริย์มีญาณนยังรู้ตั้งสมาธิแล้วตั้งนมโมสามจบนัมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัมโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุส an ุริยันจันท an ังรามุตจะสุมะอุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทัง ปรามุตจะสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจะสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจะสุมะอาอุ นะโมวิม an enfin an ุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานัง นโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพระมุตจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา ราหุสุริยนันจันทังรามุตจะสุมะอุนะโมวิมุตตาังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยนันจันทังรามุตจะสุมะอุนะโมวิมุตตาังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยนันจันทังรามุต จะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอะอุ นโมวิม <ítulo> ุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรมุตจะสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรมุตจะสุมาอุนโมวิมุตตานัง นโมวิม uh an ุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา ราหุสนะุริยันจันทังรามุตจัสุมะอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทัง ปรามุตจะสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุรยิยันจันทังปรามุตจะสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุตจะสุมะอาอุ นโมวิม mm ุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุนโมวิมุตตานัง นโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังพระมุตจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังรามุตจัสุมะอาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุนโมวิมุตตางนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทัง ปรามุตจัสมะออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจัสมะออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจัสมะอุ น,น,นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพระมุตฉะสุ ylum. มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพระมุตฉะสุมะอาอุนะโมวิมุตตานัง นโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังพระมุตจัสมะออุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังพระมุตจัสมะออุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังพระมุต จะสุมะออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสุมะอาอุนะโมวิมุตตานัง นโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุจจะสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุจจะสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปรามุจจาสุมาออุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุจจาสุมาอู่นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทัง ปรามุตจัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิม ah, ุตติยาราหุสุริยันจ ah, ันทังปรามุตจัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจัสมะอาอุ นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุตฉะสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพระมุตฉะสุมาอุนโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังพรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังพรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังพระมุตจัสมะอุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจัสมะอุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุต จะส mm. ุมาอุนะโมวิม <illa ises anim Darwin> <FR> <Oliver> ุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุ นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตฉะสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตฉะสุมาอุนโมวิมุตตานัง นะโมวิม oh ุตติยาราหูสุริยันจ oh ันท an ังปรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิม an ุตต oh ิยาราหูสุริยันจันทังปรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอุนโมวิมุตตางนโมวิมุตติยาราหุส <right> <FREE> ุริยันจันทังรามุตจะสุมะอุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทัง รามุตจัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสมะอาอุ นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตฉะสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตฉะสุมาอุนโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปรามุตจัสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจัสุมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุต จัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสมะอาอุ นโมวิม <ersch> ุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพระมุตฉะสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพระมุตฉะสุมาอุนโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุตจะสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังพระมุตจัสมะอุนโมวิมุตตางนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจัสมะอุนโมวิมุตตางนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุต จั liberal, สมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสมะอาอุ นโมวิม <f dragging> ุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสุมะอาอุนโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพรามุตจาสุมาอุนะโมวิมุตตา startups. นังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพรามุตจาสุมาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุนโมวิมุตตาังนโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทัง ปรามุตจัสมะออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุตจัสมะออุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุตจัสมะอุ นโม न ăng, न วิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพระมุตฉะสุมะอาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังปรามุตฉะสุมะอาอุนโมวิมุตตานัง นโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพรามุตจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังพรามุจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังพรามุตจะสุมาอู่นโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังปรามุตจะสุมาอู่นโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทัง รามุตจัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสมะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังรามุตจัสมะอาอุ นโมว no ิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยันจันทังรามุตจะสุมะอาอุนโมวิมุตตานัง นโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังพระมุตจะสุ